วันนี้เราก็จะมาทำไข่เค็มกันนะครับทุกคนแบบงบศูนย์บาทว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเอ้ย ว่ามันจะ เป็นยังไงอ่ะมันจะเอามาจากไหนวะศูนย์บาทเดี๋ยวจะไปเอามาจากไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าคนที่เข้ามาดูการทำไข่เค็มทุกคนอย่าเพิ่งเปิดไปหนีไปไหนนะเดี๋ยว ดูให้จบก่อนนะครับทุกคนเออมันจะ สุดยอดเลยแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็ ไปดูกันเลยดีกว่า let's go สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ช่องนูมงายเจกไทยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำไข่เค็มแบบงบศูนย์บาทกันนะครับทุกคนเออถ้าใคร ใครอยู่ต่างจังหวัดก็น่าจะทำได้อยู่แหละนะแต่ก็แลกกับ แลกกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แลกกับอะไรวะเดี๋ยว มันต้องแลกกับชื่อเสียงอะครับทุกคนชื่อเสียงปะวะไม่รู้ดิเออแต่ที่รู้ๆอะ ทำไมคิ้วกูต้อง <laughs> ทำไมคิ้วมันต้องขยับตอนพูดด้วยวะ แต่ที่รู้ๆนะครับทุกคน ผมก็จะไป หาไข่เป็ดนะแต่ที่บ้านผมอะ่ะมันมีไข่เป็ดอยู่เว้ยมันไม่ใช่บ้านในหมู่บ้านผมมีโรงสีเออไม่ใช่มีไข่เป็ดแล้วไข่ในในโรงสีอ่ะมันก็จะมี หมูเห็ดเป็ดไก่แล้วก็ที่สีข้าวนะทุกคนเออก็รู้นะว่ามีเป็ดแล้วก็ต้องมีไข่เป็ดมีไข่ไก่มีลูกหมูมีหมูด้วยนะทุกคนเออ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขโมยกันนะทุกคน เดี๋ยวคนรู้อย่าพูดดังเออ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์โอเคไหมแล้วก็สำคัญเลยอย่าลืมกด subscribe ด้วยเออ จะอื้ออะไรวะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าก่อนที่จะไปนะทุกคนผมขออธิบายก่อน มันเป็นการแสดงทั้งหมดนะทุกคนทุกคนก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคนนั้นก็ไปกันเลย let's go ตอนนี้เราก็ได้อยู่โรงสีแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปหาดูไข่เป็ดกันนะครับว่าจะมีไหมมา อ๋ออันนี้อ่ามันเขาเรียกว่าอันนี้ที่พุ่งอยู่นี่นี่ เขาเนี่ย โรงสีเขาจะมีอะไรนะอ่าเปลือกข้าวไหมทุกคนเนี่ย โอ้ ช่างมันนะครับทุกคนมันไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักของผมคือไข่เป็ดนะทุกคนตอนนี้ก็ได้อยู่ที่โรงสีละ เห็นไหมมันมีห่านด้วยทุกคนดูมีห่านด้วยโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มีเป็ดด้วยมีเป็ดด้วย โอ้โห เดี๋ยวจับเป็ดกันนะทุกคน จับไม่ได้ป่ะเดี๋ยวเราไปดู ตรงที่มันแบบน่าจะรกๆนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะมีไข่เป็ดไหม ไม่มีว่ะทุกคนเดี๋ยวหาแป๊บ ตรงนี้ไม่น่ามีนะทุกคนนี่ เฮ้ยทุกคนเจอแล้วทุกคน ยังไงเจอแล้วโอ้โห โหมันมาแอบไข่อะทุกคนดูดิ ขโมยเลยละกัน มีใครอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยใส่เป๋าเลยเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงท่าน ผมพกถุงมาอยู่นะเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวนะเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยห้าฟองแล้วนะทุกคน เอากลับบ้านเลย เดี๋ยวเดี๋ยว สองสี่สามสี่ห้าไปแล้วทุกคน อย่าหายดีกว่ามันไม่พอ แป๊บ เฮ้ยมีตรงไหนวะ ได้แล้วทุกคน โอ้ แถวนี้แถวนี้มีป่าวะทุกคนดูดิ เดี๋ยวนะหาดูก่อนเผื่อมันไข่ไว้มั่วๆทุกคน โอ้ตรงนี้ไม่น่ามีนะครับทุกคนเดี๋ยว ไปหาที่อื่นก่อน โอ้ตรงฟางนี่ส่วนมากฟางอยู่แถวแถวฟางมันน่าจะไข่นั่นไงทุกคนเห็นแล้วนี่แหละอีกแล้วอีกแล้ว โอ้ เจออีกแล้วทุกคน เราต้องแอบนะทุกคน เดี๋ยวเราโดนจับ โอ้ทางสะดวกเลยทุกคน เก็บเลยอีกสี่ฟอง let's go โอ้ ได้โคตรเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาต่อกัน โอ้ มีหมูด้วยทุกคนดูดิ นี่นะทุกคนในโรงสีมันก็จะมีหมูมี โอ้มันกลัวผมนะทุกคนมันกลัวผมเอาไปกินน่ะเนี่ย โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่าทุกคนว่ามีไหม เนี่ยเป็ดมาชอบอยู่ข้างหลังกันนะน่าจะมีอยู่นะครับทุกคน ระวังแบบนี้ค่อยๆนะ ได้ปะค่อยๆค่อยๆโอเคทุกคนมา โอ้โห โหเดี๋ยวเราเดินตามเป็ดไปดีกว่าเผื่อเจอนะทุกคน เอามีไหม โอ้โหเหม็นมากเลยทุกคนโอ้โหเหม็นเหม็นโคตรเหม็นเลย โอ้จับเป็ดไปกินกันไหมทุกคนเนี่ย เออจับไม่ได้ว่ะไม่วิ่งเลยโอ้ มีหมูป่าด้วยทุกคน โอ้วันนี้จะได้กินผัดเผ็ดหมูป่าหรือเปล่า ดูดิหมูป่ามาดิ แม่นปะ แม่นปะ เฮ้ยทุกคนมาดู ผมจะทำการจับหมูป่าครั้งแรกนะครับทุกคน ฮะเกือบกัดมือเกือบตายแล้วทุกคน โอ้อันนี้ก็มีหมูตัวเล็กๆด้วยนะครับทุกคนนี่ โอ้หมูที่นี่เยอะมากเลย โอ้มันมันได้กินไข่เป็ดนะครับทุกคนมันเลยอันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะให้มันกินนะ กินได้ เกือบโดนแล้วไปดีกว่าทุกคนพอแล้วแหละเดี๋ยวโดนจับมา โอ้โห ไข่ก็เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปกลับไปดูที่บ้านกันดีกว่าเราได้ไข่เป็ดแล้วเดี๋ยวไปเลยดีกว่าไปเอ้าเจออีกแล้วทุกคน โอ้ โคตรเยอะ สองสี่โอ้โหหกฟองเลยทุกคน เก็บครับเก็บเก็บ เก็บครับเก็บโอ้โห กลับบ้านครับกลับบ้าน กลับบ้านครับกลับบ้าน โอ้ ในนั้นมีคนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแอบไปนะ ผมไม่เห็นผมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาดูพามาดูมันมีคน ไปไป เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวโดนจับไป let's go โอเคทุกคนหลังจากเรา ไปขโมยไข่เป็ดมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคทุกคนหลังจากเราไปขโมยไข่เป็ดมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะเอ้ยไม่ใช่เราจะมาล้างกันนะครับทุกคน ที่เราไปขโมยมามันต้องถูนะทุกคนมันมีดินด้วย เห็นไหมมันมีคราบดินอยู่ เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บ พอแล้วเดี๋ยวเอาใส่กล่อง กล่องนี่เราจะเอาแบบแบบไหนก็ได้นะทุกคนที่เป็นแบบนี้ประมาณ ที่มันปิดฝาได้เออแล้วก็ที่บรรจุไข่ได้นะทุกคนเออ มา เดี๋ยวทำใส่กันเลย นี่นะ เราจะไปใส่ไว้นี้ ได้หม้อแล้วนะทุกคนนี่ก็จะใส่ประมาณ ห้าห้าถ้วยอันนี้น่าจะห้าถ้วยนะ ใช่ป่าวะ เอาน้ำอ่ะใส่ในถ้วยเนี้ยประมาณห้าห้าหรือเจ็ดวะ ห้ามั้งเดี๋ยวดูก่อน ห้าถ้วยนะทุกคนเทน้ำใส่ลงไป แล้วก็ เทใส่ลงไปในนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้วยนะทุกคน หลังจากเราได้ห้าถ้วยแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะมาใส่เกลือ เราก็จะใส่ไปสองถุงนะครับทุกคนนี่ เฮ้ย ลืมลืมมันต้องต้มน้ำก่อน ลืมแล้วก็จุดไฟเลยนะครับทุกคน โอเคเอาไฟแรงแล้วก็รอคนไปเรื่อยๆคนหาที่คนมา เราก็จะเอาทัพพีมาคนนะทุกคนอ่าเราจะแช่ไว้ประมาณ น่าจะประมาณผมจะแช่ไว้มัน ยี่สิบถึงสามสิบวันนะทุกคนแล้วก็เอามาต้มอีกรอบหนึ่ง อันนี้เราก็จะทำการต้มไว้ ใส่เกลือไปทีละนิดนะทุกคนนี่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็คนไป ใส่ไป อ่าช้อนที่หนึ่งใส่ไปเลยมันถุงเนี้ยถุงแรก ใส่ไปทีละนิดนะทุกคน ถ้ามันละลายแบบนี้แล้วนะมันไม่มีเศษเกลือแล้วเราก็ปิดไฟนะทุกคนปิดไฟรอให้มัน เราก็รอให้มันเย็นนะทุกคนแล้วก็ ค่อยเอาไปใส่กับไอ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 ไข่เค็มอ่ะโอเคป่ะเออ เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อน โอเคทุกคนหลังจากทิ้งไว้มันให้มันเย็นนะครับทุกคนแล้วก็ก็จะมาใส่กัน เออ อันนี้ <laughs> มาทำไมวะเราก็จะมาใส่กันนะทุกคนอืม ยังไม่ได้ชิมนะว่าเค็มไหมก็ไม่ชิไม่ชิมเลยไป ใส่ให้มันท่วมไข่อ่ะ โอ้มันไม่ท่วมมะ ไข่มันลอย ไข่มันลอย ผมใส่เก็บมาสดๆมันเลยลอย เทหมดเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราเราไปดูกันตอน อีกประมาณยี่สิบห้าวันนะครับไป let's go ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการแช่ไข่ใน น้ำเกลือนะครับในเป็นเวลาหนึ่งเดือน อีกยี่สิบวันอีก สิบ แปดวันนะครับทุกคนนี่ได้ทำการแช่มาหนึ่งเดือนสิบแปดวันแล้ว แล้วผมก็ได้ทำการชิมแล้วแต่ลืมถ่ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนอันนี้คือผมลืมถ่ายคลิปตอนต้ม ก็เลยเออแบบนี้แหละเอามาให้ดูเลยแล้วก็เอาไปต้มนะทุกคนต้มแบบเหมือนไข่ต้มเลยทุกคนคงต้มเป็นแหละจุดเปิดเตาแก๊สแล้วก็เปิดจุดไฟนั่นแหละอืมมันก็เลยทำการต้มนั่นแหละนะแล้วการปอกไข่กันเลยว่ะอ่ะ ปอกธรรมดาไม่พอช่องนี้ปอกธรรมดาไม่ได้ทุกคนหนึ่งสอง อยากให้เอาหัวเหรอ ไม่เอาหรอก โว้วนี่นะครับทุกคนเราทำการแกะดีกว่าอันนี้ ผมไม่ใช่คนต้มนะแม่ผมเป็นคนต้มอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการ แกะได้เกือบเสร็จแล้วผมทำมาแบบนี้นี่มันก็จะได้แบบนี้นะมัน ต้มนะต้มน่าจะเป็นเพราะแช่แบบว่าแช่ไข่หรืออะไรนี่แหละผมไม่รู้เหมือนกันนะ ที่มันเป็นแบบนี้นะแต่ก็โอเคนะดู เห็นไหม แต่มันเค็มมากเลยนะผมบอกเลยแช่แบบประมาณเดือนนึงแล้วใส่เกลือมันที่ผมใส่อ่ะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวชิมให้ดู อืม อ้าวเค็ม โอ้ยกินไข่กับเกลือนะกินเกลือยังไม่เค็มขนาดนี้เลยเนี่ยเค็มเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเนี่ยเห็นสีแดงไหมเดี๋ยวผมกัดสีแดงให้ดู อืม ดูดู โอ้ไข่แดงนี่อร่อยมากเลยทุกคน นะ แดงแป๊ด อร่อยอร่อยแล้วผมก็จะมาทำในคลิปนี้แหละ ถ้าไข่เค็มแบบนี้มันเค็มมากใช่ไหม ผมมีวิธีแก้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ไม่มีขั้นตอนหรอกผมจะเอานมข้น มาใส่กับไข่เค็มเว้ย ดู โว้ ใส่ปุ๊บอืม นะ นี่นะใส่ ใส่ไข่เค็มอ้อ กิน อร่อยอร่อยขึ้นเยอะเลยอร่อยแบบอือสุดยอดเลย ใส่อีกใส่อีกอืมอืม อ๋อ ไข่ติดอืม เห็นไหมนี่ อืม ไข่ขาวเค็มมากเค็มกว่าไข่แดงด้วย จากที่ผมเคยกินไข่ไข่เค็มนะ ส่วนมากไข่แดงต้องเค็มกว่าป่าวะ อืม หลังจากมันแต่แต่อะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปก็ เออ อ่าคลิป ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายเจอกันคลิปใหม่ ต่อไปนี้ผมจะลงคลิปทุกวันแล้วนะบาย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกด subscribe แหละ